สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะยินดีต
สวัสดีค้รับ
อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการดีๆมีสาระค่ะติดตามแล้วรวยค่ะกับเราสองคนนะคะท่านอาจารย์กิติแอสโตรดิฉันเก้าดราก้อนสโตนค่ะกลับมาพบกันในเทปนี้นะคะเป็นเทปที่จะมาอัปเดตเรื่องราวสถานการณ์โลกนิดหน่อยนะคะรวมทั้งอัปเดตในเรื่องของตัวเลขมงคลด้วยนะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะคะ เอ่อเป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์เอ่อตัวเลขงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าหลายๆท่านก็ไม่ค่อยมีโชคเลยนะอาจารย์รู้สึกจะลงจะล็อกอะไรสักอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็อย่างน้อยๆมันก็เข้าอยู่นะ
อาจารย์นิดนึง
อ่ามันก็เข้าอยู่ก็คือที่เราให้ไปสิบอย่างละสิบชุดจำได้ไหม
ค่ะ
นะ เลขท้ายสามตัวสิบชุดเลขท้ายสองตัวสิบชุด นะไอ้สองตัวเนี่ยเราให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไปใช่ไหมอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในในชุดนั้นน่ะมันก็เข้าอยู่นะ ก็คือไอ้แล้วก็ไอ้เลขท้ายสามตัวที่บอกว่ามีเจ็ดเก้าสี่กับศูนย์เจ็ดสามน่ะ แต่มันไปออกไอ้นี่ไง เลขท้ายสามตัวออกสี่ครั้งไง อ่าออกสี่ครั้งไงก็ไปเข้าตรงนั้นแทนก็มีบางคนมีบางคนทูทูถูกอยู่นะมีบางคนถูก
มีโชคมีโชคค่ะ
อ่าได้มีโชคอยู่แล้วบางคนเขามีโชคจริงๆเขาฝัน
ค่ะก็เรียกว่าตัวตัวเลขที่อาจารย์คำนวณให้นี่จริงๆมันเข้าแหละนะคะแต่มันไปไปอยู่ในมันมีดีเทลในการอยู่ของมันนะคะมันมันอาจจะไม่ได้เข้าเลยรางวัลที่หนึ่งตรงๆอะไรแนวนั้นนะคะ
อืม อืมอืมอืมใช่
ค่ะ แต่ว่ามันพูดไปแล้วนะอาจารย์ก็พูดแบบตรงๆเลยแล้วกันนะคะรู้สึกว่าหวยนี่มันมีที่มาที่ไปแปลกๆนะมันมีข่าวอะไรออกมาเยอะแยะนะอาจารย์นะ เอองงมากเลยคือแบบอะไร
ตอนนี้กระแสดราม่าอยู่ในอยู่ใน อยู่ในโซเชียลกำลังด่าคนคนหนึ่งอยู่ <laughs> เอออย่าไปพูดถึงเขาอย่าไปพูดถึงเขานะเออแต่มันทำให้วงการ วุ่นวายอ่ะนะ เราก็เอาเป็นว่า เออซื้อเป็นลอตเตอรี่รัฐบาลกันแล้วกัน นะซื้อเป็นลอตเตอรี่รัฐบาลแล้วกันนะอย่าไปสนใจตรงนั้นเลยตรงนั้นเขา มีนอกมีในมี รับลมคมในยังไงเราก็ เรียกว่าไม่ไม่วิจารณ์นะไม่วิจารณ์นะครับเอาเป็นว่าเอ่อ เราก็พยายามที่จะใช้ความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยเอาชนะมันนะครับอย่างที่บอกอะนะว่าที่เราเคยให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดมันออกห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมสามตัวท้ายอ่ะนะอ่าอย่างเงี้ยมันก็เข้าอยู่แต่สลับดอกสลับดอกกันไปสลับดอกกันมา
ค่ะ สลับที่อยู่
วุ่นวายไปหมด
นะคะสลับที่อยู่ มันรู้สึกมัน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 เซนซิทีฟมากเลยนะคะอาจารย์หวยเนี่ยเซนซิทีฟจริงๆนะอืม
เออใช่ อืม ครับ
วิ่งบนออกล่างวิ่งล่างออกบนอะไรก็ไม่รู้นะอาจารย์
ใช่ ใช่ แต่บางคนก็มีวาสนาเขาฝันแล้วมาให้เราตีความฝัน นะเขาก็บอกว่า เราก็บอกเลขเขาไปเขาก็ถูกสองสามเจ้านะมีอยู่สองสามเจ้าที่เขามาบอกความฝันให้เราตีตีความฝันให้แล้วก็เลขเลขเลขของความฝันนั้นๆน่ะนะเราก็บอกถูกอยู่เราก็ได้ตังค์ เราก็ได้เงินใช้อยู่พอพอก้มแก้มนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า วันที่เราใกล้หวยออกแล้วฝันอะไรเนี่ย ยินดีที่จะตีความฝันให้นะก็
ค่ะ
พูดมาในไลน์เดี๋ยวเราก็ตีความฝันให้แล้วก็บอกตัวเลขให้นะท่านมีโชคท่านก็จะถูกเองนะครับ เราก็จะสู้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะมีนอกมีในนะมีมี มีมีปัญหาอะไรในกองสลากหรือกับเจ้ามือหวยหรือเปล่าเราไม่รู้นะเรารู้แต่ว่าเราเป็นนักโหราศาสตร์ยังไงยังไงเราก็ต้อง นะเอาชนะมันด้วยเขาเรียกวิชาการนะความรู้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ดาวมันเดินเสีย มันมันจะไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ในช่วงนี้นะฮะก็ ซื้อเป็นสลากออมสินหรือซื้อเป็นสลากของรัฐบาลเอานะเออใต้ดงใต้ดินไม่ต้องไปเล่น เจ้ามือเขามีปัญหาเยอะกับเรานักอั้นนักรับกินไม่รับจ่ายเราก็อย่าไปซื้อใต้ดินเราซื้อ นะลอตเตอรี่เลยของรัฐบาลนะซื้อใบสองใบสามใบพอที่เรียกว่า หายอยากอ่ะเอาไว้ เมษาปีหน้าแล้วเนี่ยดาวยกสามดวงเลยนะ ราหูยกเข้าเมษไปเจอมฤตยูที่ราศีเมษ แล้วดาวเสาร์ก็จะยกขึ้นราศีกุม แล้วดาวพฤหัสก็จะยกเข้าราศีมีน ปีหน้ากลางปีไปแล้วดาวใหญ่ๆยกสาม สามดวงเลยนะ ดวงประเทศก็จะเปลี่ยนไป หมายความว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงกลางปีหน้าเนี่ย ทุกอย่างก็จะ กลายเป็นดีนะก็จะเริ่มดีขึ้นวัคซีนก็จะฉีดได้มากขึ้นครอบคลุมมากขึ้น แล้วก็ภูมิคุ้มกันหมู่ก็มีมากขึ้นการติดเชื้อก็จะน้อยลง ถ้าพูดถึงเรื่องดวงดาวเสาร์เนปจูนที่แปลว่าการติดเชื้อหรือการฉีดวัคซีนเนี่ย พอมันแยกตัวออกจากกันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรแล้วนะฮะก็จะไม่เป็นไรแล้วจริงๆอ่ะมันจะไม่เป็นไรเลยตั้งแต่สิ้นปีนี้แล้ว นี่เราพูดมาหลายเทปแล้วอะว่า เดี๋ยวสถานการณ์โควิดมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นก็ต้องให้เวลานะให้เวลา นะรัฐบาลเราเป็นรัฐบาลที่ถึงแม้ว่าจะ กระกุกตะขักบ้างนะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอโควิดเนาะไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้และเรื่องวัคซีนไม่พอเนี่ยเป็นทุกประเทศนะเป็นทุกประเทศนะ เราไม่สนใจเราสนใจหวยมากกว่า นะ
<laughs>
ต้องสนใจแต่หวย
อาจารย์ขออนุญาตค่ะเอออ่าช่องเรามันวาไรตี้นะอาจารย์นะพูดถึงนะเออรัฐบาลเขาก็รับผิดชอบหน้าที่เขาไปไอเราก็รับผิดชอบเพราะเราถูกสั่งมาให้ทำรายการเราก็ต้องทำรายการต่อไปนะอาจารย์
อืม ครับ ใช่
สู้กับมันค่ะอาจารย์เหมือนรัฐบาลก็สู้กับโควิดไอเราก็สู้กับตัวเลขนะเนี่ยถ้าหายตัวได้จะไปมันเลยนะกองสลากเนี่ยอาจารย์จะไปจัดการมันเลยจริงๆ
ใช่ เออ
สักสองสามรอบนี้จะไปจัดการมาเลยจริงๆเหอะ
ใช่
ให้มีเงินใช้กันทั้งประเทศเลยอาจารย์ก้าวจะไปจัดการเลยถ้าหายตัวได้เนี่ยนะเผอิญก็ไม่วิเศษด้วยสินะอาจารย์นะเออ
ใช่ ได้ก็นี่ไง หน้าที่เราคือหาตัวเลขมาให้แฟนคลับหน้าที่อาจารย์ก้าวก็คือปลุกเสกเครื่องรางของขลังเอาปีเสียขังขัง
ใช่
มาให้กับแฟนคลับจะได้ถูกหวยสู้กันกับเลขล็อกของเขา
ค่ะก็
นะเลขล็อกของตลาด
ค่ะก็ก็มีงวดที่แล้วอาจารย์ก็มีงวดที่แล้วเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เขาซื้อวัตถุมงคลไปเขาก็ถูกนั่นแหละถูกมาทุกงวดแล้วแหละถูกว่าหกเจ็ดปีตั้งแต่เราทำรายการมาจริงๆก็เป็นมาแบบนั้นตลอดแต่ยอมรับว่า
อืม อืม อืม
รอบที่แล้วเนี่ยหลายๆท่านไม่ค่อยถูกหวยรู้สึกได้นะคะแต่บางคนเนี่ยโชคดีมีปีเสียมีอะไรอยู่เนี่ยเขาถูกของเขาซะเป็นประจำคือได้เงิน
อืม
หลักพันหลักหมื่นอะไรของเขาอยู่บ่อยๆอันตรงนั้นก็ซะชินซะชินแต่งวดนี้ก็ต้องต้องต้องจัดเวียนคืนให้นะอาจารย์ต้องจัดเวียนคืนให้ลูกศิษย์เลยนะไม่ได้เราไม่ยอม
ครับ ครับ อืม ครับ
มันจะมา
ใช่เราต้องสู้กับมันเอาวิชาการนี่จะสู้กับมันนะ
โอ้ ประมาณอาจารย์
เออมันจะมีนอกมีในอะไรกันข้างในเราไม่รู้เราไม่สนเราไม่วิจารณ์เราเอาความรู้ของเรานี่แหละนะครับสู้กับมัน <laughs> เชื่อไหมว่า ตรงไปตรงมาอยู่ได้นาน เลี้ยวรถคดเคี้ยวมีใต้ดินนะนะมี something wrong เนี่ยนะเดี๋ยวนะเวรกรรมก็ตามทัน
การการขยายความด้วย something wrong อ่ะ ว่ากันอย่าว่ากัน
ก็มีนอกมีในไงมีนอกมีใน อ่าไม่พูดไม่พูดไม่พูดเราของเราอ่าเก้าขั้นตอนก็คือ อ่าหวยงวดต่อไปวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะอ่าก็ตรงกับวันศุกร์ เอาแบบเอาแบบโหรนะไม่เอาแบบปฏิทินนะเอาแบบโหรก็คือวันศุกร์ขึ้นแปดค่ำ เดือนแปดสองหนปีนี้เป็นปีอธิกมาสนะปีนี้เป็นปีที่มีเดือนแปดสองหน อ่านะมีแปดสองหนปีฉลูนะอ่าเป็นปีฉลูแล้วก็ เอ่อปีนี้ชงกับแพะด้วยเนาะเออคนไหนปีแพะเนี่ยรู้สึกมันดูดวงบ่อยมากเลยปีนี้นะแล้วก็มี
เครียดไงอาจารย์อ่า
เออนะเพียบเลยอ่าเอาโอเค อ่าขั้นตอนที่หนึ่งหวยออกวันศุกร์ ต้องมีเลขหก กำลังยี่สิบเอ็ดของพระศุกร์ ข้อสองหวยออกวันศุกร์กลางเดือน มีสามมีหกมีเก้า นะ <coughs> ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทอง มีสามมีห้ามีหกนะนะ ข้อสี่หวยออกวันศุกร์หลักร้อยมีห้ามีเก้า หลักสิบมีสามมีห้ามีหกหลักหน่วยมีสี่นะ อ่า ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ข้อห้าหวยออกเดือนกรกฎามีเลขเจ็ดเลขสองนะ อ่าตารางเลขล็อก งวดนี้น่าจะเด่นห้า แล้วพอ เข้าตารางเลขล็อกแล้วเนี่ยถ้าเด่นห้ามันก็จะมีห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้านะที่ว่าเป็นเลขเด่นนะ แล้วก็สัตตเลขก็เจ็ดสัตตเลขหวยออกวันศุกร์ อาทิตย์เบอร์หนึ่งเป็นธนัง พุธเบอร์สี่เป็นโภคา แล้วไอ้ไอ้ที่บอกว่า เลขหนึ่งพระอาทิตย์ นะเป็นธนังเนี่ย วันที่สิบหกหวยออกเนี่ยนะอาทิตย์ท้องแก่จัดจ้า นะ หนึ่งน่าจะมีบทบาท นะหนึ่งน่าจะมีบทบาทเพราะอาทิตย์ท้องแก่จัดเลยนะ ทักษามหาลูกนะเขาบอกว่า ห้าเป็นเดชนะที่บอกว่าห้าเด่นนะห้าเป็นเดชนะแล้วในราศีจักรเนี่ยในในการผูกดวงแล้วเนี่ยลัคนากุมเบอร์ห้าที่ราศีธนูเป็นเกษตรงวดนี้มีห้าแน่นอนนะมีห้าแน่นอน นะครับมีห้าแน่นอน แล้วจากนี้เนี่ยนะเขาบอกว่า อาจารย์พูดเรื่องกาลีด้วยอ่ะโอเคกาลีผมมีสี่ตัว หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าหวยออกวันศุกร์นะครับหวยออกวันศุกร์กาลีจะเป็นเลขแปด นะ แล้วถ้าทักษามหาลูกเนี่ยปีนี้ เลขเจ็ดจะเป็นกาลีของปีเท่ากับเจ็ดเป็นกาลีปี แปดเป็นกาลีวัน แล้วก็ลัคนาเวลาหวยออก มันอยู่ที่ราศีพิจิก นั้นแล้วเนี่ยบ้านเบอร์สาม จันทร์หรือเลขสองจึงเป็นกาลีของตนุรักษ์ นะจันทร์เป็นกาลีของตนุรักษ์นั้นแล้วมันก็จะมีเลข ห้าเจ็ดแปดสองเป็นกาลี ในวันที่หวยออก อ่านะของเดือนที่หวยออก ห้าเจ็ดแปดสองเป็นกาลกินีนะ ข้อเก้าดวงไทย นะผูกแบบนี้ระยนะวิธีนะครับ ก็ยังอยู่ราศีพิจิกสิบเก้าองศาห้าสิบเก้าลิบดาสมโนเลิกนะครับสมโนเลิกก็เลิกพระไงก็แสดงว่าเบอร์ห้าเด่น <laughs> นะโอเค ดังนั้นแล้วผมก็จะบอกว่า คัดแล้วสรรแล้ว จุดสังเกต ก็คือข้อหนึ่ง ราหูเป็นกาลีวัน แล้วยังเป็นวรโคตมะนวางเป็นวรโคตนวางอีกนะ อ่ามันเกาะนวางสุขนะครับดังนั้นแล้ว ข้อสอง หกกับสามขับเข้านวางแล้วขับเข้าตียางแล้วองศามันใกล้เคียงกันมากมันเลยกลายเป็นโคตรนวาง เบอร์สามเบอร์หก จะอยู่ที่ราศีมีน นะครับเป็นมหาอุดนะครับ อ่าแล้วก็เป็นโคตรนวางแสดงว่าแปดเป็นโคตรนวางเกาะบ้านหกหกก็เป็นมหาอุดเป็นโคตรนวางอยู่ร่วมกับสามนะครับ แล้วเกตกุมเมริเดียน ทั้งนวางทั้งตียางแสดงว่าเกตคือเก้า แสดงว่าอะไรมีแปดมีห้ามีหกมีสามมีเก้า มีแปดมีห้ามีหกมีสามมีเก้าละแล้วก็อาทิตย์ท้องแก่จัด อาทิตย์วันหวยออกท้องแก่จัดยี่สิบเก้าองศาห้าสิบสี่ลิบดาแสดงว่าขาดอีกแค่หกลิบดา ไม่ถึงหนึ่งองศานะหกลิบดาเนี่ยมันก็จะยก ข้ามราศีเข้าเป็นเข้าไปอยู่เป็นราศีกรกฎ แล้วมันยกตอนไหนมันยกตอนหกโมงเย็น วันหวยออกนั่นแหละ อ่าหวยออกเสร็จประมาณไม่เกินสี่โมงเย็นพอหกโมงหกโมงกว่าพระอาทิตย์ตกปั๊บพระอาทิตย์ยกข้ามราศีเลยอ่านะ นั้นแล้ว ช่วงจังหวะที่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีเนี่ยเป็นช่วงออกเลขท้ายสองตัว ลัควรสังสะจะอยู่ราศีสิงห์เป็นพระอาทิตย์พอดีอีกต่างหาก แสดงว่าอะไรอาทิตย์มีบทบาทตามนั้นเลยอาทิตย์เป็นลัควรสังสะอาทิตย์ท้องแก่จัดอ่า นะแล้วอาทิตย์เกาะนวางอะไรอาทิตย์เกาะนวางอาทิตย์เกาะนวางพุธ แสดงว่าเลขสี่ กับเลขหนึ่ง นะก็ทิ้งไม่ลงนะครับทิ้งไม่ลง อาจารย์สรุปมาให้หนูเลยแล้วกันฟังอาจารย์แล้วหนู ไม่รู้เรื่องโหราศาสตร์นะเราก็จะสนุกคร่าวๆนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาออกเรื่องโค้งสุดท้ายกันใช่ไหม นะแล้ววันนี้สรุปคร่าวๆนะครับว่ามี สาม หก แปด สอง ห้า เจ็ด แต่เจ็ดเนี่ยน่าจะตัดออกได้ นะก็คือเหลือแค่สาม หก แปด สอง ห้า เจ็ดไม่มาแล้ว นะดาวพระเสาร์ท่านพักผ่อนแล้วแล้วเจ็ดมาหลายงวดแล้ว <laughs> งวดนี้น่าจะพักผ่อนแล้วนั้นแล้ว เกตมาแทนก็เลยเหลือสาม หก แปด สอง ห้า เก้านะมาแทนนะ ถ้าจะให้จับคู่นะครับเอาตามข้อสามอาจารย์สิงห์ทองเลขวิ่งสาม ห้า หกเนี่ยก็จะได้สาม หก สาม ห้า หก ห้า หก สี่นะครับ หก สี่ยังต้องตามไว้เรื่อยๆเพราะว่าปีนี้เนี่ยเลขพศ ยังไม่ออกเลยอ่ะ เออมันข้ามมาหลายงวดแล้วนะ ถ้าหกสี่ก็ตามทิ้งทวนไว้แล้วกันนะครับว่ามีสาม หก สาม ห้า หก ห้า หก สี่นะครับ ที่ว่าเราจะซื้อซื้อเอาไว้ได้นะครับแล้วก็เลขท้ายสามตัวเนี่ย ก็มีเก้ามีแปดมีหก นะ มีสี่มีห้า เก้า แปด หก สี่ ห้าจับสลับดอกก็เรียกว่าซื้อหกกลับ ซื้อหกกลับนะฮะ เก้า แปด หก สี่ ห้า ซื้อหกกลับ นะก็ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อรอซื้ออ่าเขาเรียกอะไรนะ รอซื้อตอนสิ้นเดือนหรือรอซื้อตอนที่ใกล้หวยออกเนี่ยลอตเตอรี่ก็หมด จะซื้อสักหน่อยก็อั้นอีกนะเดี๋ยวก็มีปัญหา <laughs> เพราะนั้นแล้วเราต้องเล่นไสยศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ก้า
อะ
เอาปีเสียมาช่วยเอาปีเสียมาช่วย แก้มันอั้น <laughs> ไม่ให้มันอั้น
เรียกว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์นะอาจารย์จริงๆเป็นเรื่องของความเชื่อนะแล้วก็เป็นเรื่องของตำนานที่มีสืบทอดมาอย่างยาวนาน
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยท่านผู้ชมเรื่องของเทพปีเสียเนี่ยนะอาจารย์ต้องบอกเลยแต่มันต้องเป็นปีเสียที่ถูกแกะมาจากอัญมณีที่มีพลัง
อืม ครับ
ต้องเรียกว่ามีพลังไม่ใช่ปีเสียพลาสติกปีเสียเอ่อเป็นเรซินอะไรใน
ใช่ เลซิ่น
แนวนั้นน่ะจริงๆแล้วเขาไปพุทธาภิเษกหรือว่าปลูกเสกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้สื่อสารกับพลังงานตรงนั้นได้นะปีเสียที่ดีจะต้องแกะ
ครับพลังมันไม่พอพลังมันไม่พอ
ต้องแกะมาจากธาตุดินธาตุดินก็คือหินคือหยกอะไรแนวนั้นน่ะนะคะอย่างอาจารย์ทำเนี่ย
อืม
น้องมันก็จะเป็นปีเสียที่แกะมาจากหยกเลยหยกแท้ๆเลยนะคะตัวนี้เป็นหยกเลย
ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ตัวนี้เป็นหยกพม่านะเราสั่งแกะที่โรงงานที่เสียเหมือนอาจารย์ สั่งตัดมาจากที่นู่นเลยเพราะว่าบ้านเราเครื่องมือไม่ไม่โอเคแกะไม่สวยนะคะ
อืม
หยกเลยนะคะต้องแกะมาจากหยกแล้วปีเสียเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องรางของเหล่ามหาเศรษฐีนะจะเล่าให้ฟังก่อนฟังก่อนก็ได้นะคะเผื่อหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าเงินขาดมือบ่อยๆหรืออะไรลองดูบูชาเอาเอาเป็นเทพปีเสียเนี่ย ไปไว้ที่โต๊ะทำงานคุณนะไปไว้ที่โต๊ะทำงานไปไว้ที่เก๊เก็บตังคุณหรือว่าไปพกพาก็ได้ผู้หญิงเราก็จะมีกระเป๋าสะพายอ่ะกระเป๋าสะพายคุณก็ไปเปิดตาปีเสียเปิดตาปีเสียบอกกล่าวชื่อนามสกุลของคุณเสร็จอธิษฐานจิตเป็นสมาธิให้เขาเนี่ยดึงดูดโชคลาภวาสนามาจากในอากาศดึงดูดการเงินดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนามาแต่เขาจะเก่งมากเรื่องโชคลาภกับการเงินต้องบอกก่อนนะคะเขาจะดึงดูดมาให้เราเราจะสังเกตได้ว่าหากเราบูชาปีเสียไปนานๆแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินเงินจะไม่มีหมดมันเป็นเรื่องที่การันตีเลยนะคะสำหรับเทพปีเสีย แต่มีคำจำกัดความอยู่คือตอนเราเลือกบูชาปีเสียเนี่ยเราต้องต้องเลือกให้เป็นนะคะปีเสียที่ทรงพลังแล้วทรงอานุภาพจะต้องแกะมาจากธาตุดินนะคะจะต้องเป็นหินเป็นหยกเหล่านี้นะคะเป็นปีเสียปูนปลาสเตอร์เป็นปีเสียพลาสติกหรือว่าเป็นโลหะอะไรที่ปลอมๆแล้วมาชุบๆอะไรทั้งหลายเหล่านั้นน่ะก็ยังไม่ทรงอานุภาพยังไม่มีพลังในการเรียกทรัพย์รับโชคนะคะเพราะอาจารย์เนี่ยจะมีเป็นปีเสียหยกแล้วก็เป็นปีเสียที่เป็นเงินแท้เป็นปีเสียออก เก้าสิบสองจุดห้า อะไรแนวเนี้ยจะมาพุทธาภิเษกหรือว่าปลุกเสกแล้วเขาก็จะเก่งเขาก็จะเหมือนเอ่อเป็นพลังงานที่ที่สามารถที่จะทำงานได้นะคะถามว่ายุคแปดก็คือยุคนี้แหละ ยุคนี้แหละนะคะจริงๆแล้วโหราศาสตร์หรือว่าพยากรณ์เนี่ยยุคนี้ยังอยู่ในยุคแปดยุคแปดเนี่ยจะหมดเวลาประมาณปีสองห้าหกหกเท่าไหร่นะคะปีสองห้าหกหก ยังเหลือเวลาอีกประมาณสี่ปีนะ ยังเหลือเวลาอีกสี่ปี
อ่า
ปีเสียยังเก่งอยู่ในยุคนี้คือยังหาเงินมามาให้กับคนที่ได้บูชาคนที่ได้ครอบครองเขาอยู่เขายังเป็นสัตว์สวรรค์ที่เรียกว่าทำงานได้เจ๋งสุดๆเลยในยุคนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าเหล่ามหาเศรษฐีเนี่ยเขาจะบูชาปีเสียเขาจะเลี้ยงปีเสียเนี่ยในบ้านในในที่ทำงานในออฟฟิศเขาเยอะและบางบ้านเนี่ยไม่ไม่เลี้ยงปีเสียเขาจะเลี้ยงหมาเพราะเขาเป็นสัตว์ประจำยุคแปดนะคะแต่อาจารย์มองว่าเลี้ยงเลี้ยงหมามันมีค่าใช้จ่ายแล้วมันต้องมีพื้นที่มันเป็นสัตว์มีสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอะเราเราบูชาเป็นวัตถุมงคลดีกว่าหนึ่งก็คือดูแลง่ายสองก็คือเขาเขาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร อ่าเขากลับมีพลังเร้นลับลึกลับในการที่จะไปนำพาสิ่งที่ดีๆไปดึงดูดโชคลาภเนี่ยจากอากาศเนี่ยมาให้กับเรานะคะที่มันมัน คือเงินเนี่ยมันอยู่ใน มันต้องเรียกว่ามันอยู่ในจักรวาลนี่แหละ หลายๆคนนะที่อธิษฐานจิตดีๆพลังจิตเขาดีๆเนี่ยเขาก็ ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ด้วยดีเงินเป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ชมหากเราอยากมีเงินอยากเพิ่มพูนเนี่ย ไม่อยากล่อยหลอหมดไปเนี่ยเราต้อง เราต้องมีความเชื่อนะคะมีความเชื่อมีความเชื่อที่ที่พิสูจน์ได้มาอย่างยาวนาน นะคะหลายๆคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเลี้ยงปีเสียทุกคน อยากจะมีเงินอยากจะมีโชคมีลาภ ดีๆเข้ามานะในยิ่งในยุคนี้มันมันมันมีกลอะไรของมัน <laughs> กลลวงเยอะนะ เราต้องเจ๋งกว่ามันเราต้องเป็นวัตถุมงคลที่เราไปเรียกมาได้นะคะหลายๆคนที่เขาบูชาอยู่เขาใช้อยู่เนี่ยเขาประสบความสำเร็จเยอะแยะเพียงแต่เขาจะออกมาบอกให้คุณรู้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ
อืม
อาจารย์จะไม่แนะนำให้คุณไปบูชาปีเสียตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นโลหะ หล่อมาเป็นปูนพลาสเตอร์เป็นพลาสติกอะไรเหล่านั้นนะคะมันมันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้นะคะคุณต้องเป็นอัญมณีเลยเป็นหินเป็นหยกเลยนะคะที่เขาครบธาตุที่เขาครบดินน้ำลมไฟเลยเหล่านี้เขาถึงจะไปช่วยเรียกเงินเรียกทองมาให้เรา คนที่ซื้อปีเสียไปจากอาจารย์เนี่ย อาจารย์ทำมาหลายปีนะปีเสียเนี่ย เงินไม่ค่อยขาดมือหรอก ขายของก็ขายดีมั้งล่ะ ขายดีขายดีเนี่ยไลน์มาบอกอาจารย์ขายดีมากเลยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยขายดีแล้วเขาเขาก็ติดต่อเช่าบูชาเอาไปใช้มาอย่างยาวนานแล้วแหละหลายปีนะคะก็อยากได้ปีเสียดีๆเนี่ยก็โทรมาหาอาจารย์เราสั่งแกะมาเนี่ยตามตำราเลยเป๊ะนะคะตามนั้นลักษณะก็ดีด้วยปีเสียลักษณะดีเราบูชาเราก็ร่ำรวยปีเสียลักษณะไม่ดีนะคะเราบูชาเราก็ไม่ร่ำรวย เหล่านี้นะคะ อาจารย์พูดในเรื่องของอัญมณีให้ฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เล่าเรื่อง ราศีกรกฎนะคะเดือนนี้เป็นเดือนเดือนอะไรอาจารย์กรกฎาคมนะคะเป็นเดือนกรกฎาคมอัญมณีประจำราศีกรกฎเนี่ยเทปที่แล้วได้บอกไปแล้วว่าเป็นอัญมณีที่เป็น
มกราคม
serafinite นะคะร้อยรวมกับ green agate ทำไมถึงเลือกใช้อัญมณีสองตัวนี้นะคะ เป็นสีแบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน green agate นี่เป็นสีเขียวนะคะ Seraphinite เนี่ยเป็นสีออกเขียวเข้มกว่า green agate นะคะแต่มีลายในเนื้อหินเนี่ยถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นลายสีขาวคล้ายๆขนนกพลิ้วๆนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยเกิดตั้งแต่ระหว่างเอ่อเกิด ประมาณวันที่สิบสี่ สิบสี่กรกฎาคมถึงสิบสามสิงหาคมนะคะสิบสี่กรกฎาคมถึง กรกฎาสิงหาถึงสิบสามสิงหาคมเนี่ยเป็นชาวราศีกรกฎอาจารย์จะแนะนำให้สวมใส่ตัวนี้ติดตัวราศีกรกฎเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีอ่ะไม่ค่อยดีหรอก เดี๋ยวพอดาวห้าเจอดาวเจ็ดย้ายมานะในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ต้องแบบว่า มัน คือก่ายหน้าผากนะท่านผู้ชมมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมาก มันเปลี่ยนแปลงแบบเซตศูนย์
เออ
zero เลยอาจารย์ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดดาวเนี้ย ราศีไหนได้เจอนะคะต้องเป็นเซตศูนย์จริงๆทุกคนเลยเพราะตัวอาจารย์เองก็เจอการเปลี่ยนแปลงนี้มาเหมือนกันตั้งรับก็แทบจะไม่ทันเลยเอาประสบการณ์จริงมาเล่าเลยต้องตั้งรับอย่างมีสติมากเลยว่าจะเสียหรือจะได้ดีอะไรแบบไหนดี
อืม
นะคะถ้าคุณไม่ลงทุนคุณก็เสียไปเลยเหมือนกันถ้าคุณลงทุนคุณคุณลงทุนเพื่ออนาคตคุณโอเคแต่บางบางท่านเนี่ยอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่โหดเหี้ยมไปนิดนึงนะอาจารย์ตั้งหลักไม่ทันก็เสียไปเลยเสียเงินก้อนทิ้งไปก็เยอะแยะมากมาย คุณจะต้องมีสติแล้วก็เรียกว่ามีตัวช่วยอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องเป็นเรื่องราวของอัญมณีเป็นเรื่องราวของสติช่วยช่วยกันหลายๆอย่างนะอาจารย์ก็เลือก ตัวนี้เอามาใช้สำหรับราศีกรกฎ เซราฟีนายเนี่ยเป็นหินที่จริงๆแล้วเขาเป็นหินที่คลายความทุกข์ เขาจะคลายความทุกข์ทั้งในเรื่องของจิตใจแล้วออกก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยเป็นหินคลายทุกข์เป็นหินที่ปลดปล่อยคุณจาก ความทุกข์ทรมานต่างๆทั้งเรื่องหนี้สินการเงินอะไรต่างๆที่คุณยังเผชิญอยู่หาทางออกไม่เจอเข้าใจนะว่าจุดนี้มีจริงๆแล้วก็นำมาร้อยรวมกับตัวเนี้ย green agate เนี่ยตัวนี้เป็นหินนำเข้าไม่มีทางในบ้านเราประเทศเราไม่มีนะ green agate เนี่ย หินแห่งการเปลี่ยนแปลง คนที่ได้ครอบครองหรือว่าสวมใส่อาเกตเนี่ยนะเขามีความเชื่อว่ามีความเชื่อตั้งแต่โบราณมาเลยนะคะว่าจะ
อืม
เป็นการพลิกฟื้นดวงชะตาของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตของเราเนี่ยจากที่ไม่มีเนี่ยให้มีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เขาก็เลยต้องต้องต้องใช้กันอย่างยาวนานนะคะ เอาไปใช้กับคนที่ทำอะไรบ้างคนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
แน่นอนคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินคุณต้องมีเลยอาเกตเนี่ย หลายคนนะหลายคนซื้อไปเอาไปค้าขายนะแค่เม็ดเดียวนะเป็นจีโอเล็กๆสามร้อยกว่าบาทอ่ะ คุณเชื่ออาจารย์ไหมพูดความจริงเลยทุกคนไลน์มาบอกว่าค้าขายดีมากติดต่อกลับมาซื้อสี่ชิ้นห้าชิ้นทุกคนเลยอาจารย์ค้าขายดีมากมันมันมันผิดยุคหรือเปล่าตกใจนะเพราะก่อนหน้านั้นนะค้าขายแบบโอ้โหแบบจะทุนคืนดีไหมต่อวันอะไรแนวนี้เลยนะ พอซื้อสั่งซื้อไปเนี่ย ทุกคนไลน์มาบอกอาจารย์ค้าขายดีมากค้าขายดียังไปมีโชคด้วยขายดีด้วยมีโชคด้วยนี่แหละค่ะคือพลังของอาเกตอาจารย์ก็เลยเลือกนำมาใช้ให้คุณสำหรับชาวราศีกรกฎนะคุณจะมีปัญหาเยอะมากเลยหากคุณตั้งรับมันไม่ทันคุณก็เสียสติได้เลยแหละเรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกจริงๆ
อืม
ถูกยึดบ้านยึดรถไปไม่น้อยเลยนะยุคนี้อาจารย์ต้องบอก
อืม
เยอะเยอะเพราะว่าเงินมันมันหาไม่ทันเราต้องต้องมีพวกพวกนี้เหมือนกันนะคะพลังเหล่านี้ ก็เอาไปสวมใส่ติดตัวตัวนี้น่ะของของราศีกรกฎเนี่ยให้เช่าบูชาอยู่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ คุณจะจะค้าขายดีจะหมดปัญหาเรื่องการเงินเผลอๆมีโชคมาด้วยมันก็พอที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนให้ให้ชีวิตเราไปต่อได้เหมือนกันนะคะบางครั้งเราซื้อไปอ่ะราคาเท่านี้แต่เรามีโชคมาหลายๆหมื่นอ่ะเราก็อยู่ได้ได้อีกหลายเดือนนะ
อืม อืม
ถ้าประหยัดประหยัดหน่อยถูกปะ
ใช่ ครับ
แล้วก็อย่างปีเสียหยกเนี่ยนะคะปีเสียหยกแท้เลยเอาน้ำหนักไม่ต้องถามว่ากี่กรัมเนี่ย หยกแท้ๆเลยนะคะเนื้อดีมากสวยมากพลังงานดีตัวนี้ให้เช่าบูชาอยู่พันสองร้อยเก้าสิบเก้าต่อองค์นะปีเสียเนี่ย ต่อองค์นะคะพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
คุณเงินคุณไม่ขาดมือแน่นอนอาจารย์ท้าเลยเรื่องปีเสียเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวเชื่อมาก โทรมาเลยค่ะ
ไลน์ไอ ดีก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นข้างล่างเนาะ
ค่ะ
อ่า ครับ
ติดต่อมาได้ทุกเบอร์โทรหาอาจารย์กิติก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์กิติก็จะส่งข้อมูลให้อาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่ได้รับสายไม่สะดวกหรือว่า add ไลน์มา add ไลน์มาแล้วคุณบอกความประสงค์ของคุณมาเลยอาจารย์การเงินแย่มากไม่ต้องอายนะคะคุณพิมพ์มาเลยเพราะเขาเป็นกันทั้งโลก
ครับ อืม
ไม่ใช่เฉพาะคุณ อาจารย์นี่โหเหมือนหมอดีๆเลยเนี่ยที่รับฟังเรื่องพวกนี้มาเยอะมากอาจารย์เงินไม่พอใช้ผม
จิตแพทย์จิตแพทย์
มันเป็นทุกคนค่ะ
จิตแพทย์
มันเป็นทุกคนตัวอาจารย์เองก็เป็นค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ลงทุนบาทสองบาทนะทำมาหากินเนี่ยลงทุนเยอะเหมือนกันบางครั้งโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยจ่ายเยอะขนาดนี้สักพักมันจะมีเงินเข้ามามันจะได้งานมาตรงนู้นตรงนี้ อะไรแนวนี้นะ คือคนทำกินก็ก็เล่าให้ฟังแบบ แบบทำกินอ่ะนะไม่ได้งมงายอ่ะเพราะอาจารย์ก็ทำมาค้าขายเหมือนเหมือนคุณทุกคนนั่นแหละนะคะแล้วเราก็รับฟังมาเยอะหากคุณมีปัญหาจริงๆอยากได้ตัวช่วยจริงๆเนี่ยถ้ามาจากหัวใจนะได้จัดให้เลยปีเสียไปเกินเลยก่อนอันดับแรกเลยยังไม่ต้องพูดถึงหินเรื่องอื่นหรอกมันเป็นใบเบิกทางจริงๆสำหรับเทพปีเสียเนี่ย
อืม
เขามีมาหลายพันปีหลายยุคหลายสมัยเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับเทพปีเสียก่อนคุณจะไปใช้หินอย่างอื่นอ่ะคุณคุณไปบูชาเทพปีเสียให้มีโชคมาก่อนแล้วคุณค่อยคุยกับอาจารย์ก็ได้
ครับ
อาจารย์ยังอยู่อีกนานเลยนะคะก็อยากได้อัญมณีพลังงานดีๆติดต่อมา
ครับ
พิมพ์วัตถุประสงค์ของคุณมาในไลน์ให้วันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ถอดมาเป็นรหัสชีวิตแล้วจัดให้คุณนะคะพอมันตรงดวงเราเนี่ยเราเอาไปใช้เราก็เฮง อยากดูดวงตรวจดวงชะตานะคะเอาแบบชั้นครูชั้นเทพเลยต้องติดต่อท่านอาจารย์กิติแอสโตรอยากจะทำดวงพิชัยสงครามเพื่อไปหนุนไปพลิกฟื้นไปเสริมดวงชะตาติดต่อท่านอาจารย์กิติแอสโตรนะคะอยากได้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์มหาเฮงใช้แล้วค้าขายดีใช้แล้วมีคนอุปถัมภ์ดีใช้แล้วครอบครัวความรักดีใช้แล้วได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณติดต่ออาจารย์เก้า ดราก้อนสโตน นะอยากได้อัญมณีอยากได้เทพปีเสียที่ทรงพลังคุณก็ติดต่อมานะคะในวันนี้เวลาพอสมควรเดี๋ยวเราเทปหน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตโค้งสุดท้ายงวด สิบหก กรกฎาคมนะคะให้ท่านผู้ชม
ครับ
นะในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะกราบลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะกราบลาท่านอาจารย์กิติด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีโชคดีถูกหวยทุกคนครับ
อาจารย์เดี๋ยวจะไปดูงานแล้ว